Put your fucking hands up. Your body looking amazing when you're dancing like that.
ลุยกันต่อครับ ผม
Girl, get up on the stage and go and do your thing.
อู้ หกสิบเย็ดแค่
Sexy, beautiful lady, won't you bring it right back?
ได้เยอะอยู่ รอบนี้ อู้มีสาม หก
Go ahead, pull up one eighty on my.
นี่แบบนี้ถึง ได้กำไรคนดู
Now put your hands in the air, shake your body down slow.
เหลือสิบเอ็ดบาทเองเหรอ
Go and bring it, bring it back like you never did it before.
มีตัวจ่าย น้อยๆ
Keep your hands in the air while you drop it.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมใหม่ของ พี จี นั่นเองนะครับผมมาดูนะเอาทุนมาลองเล่นหนึ่งร้อยบาทนะครับผมมาดูมาดูว่าเป็นไง เริ่มที่เป็นห้าบาทเลยแล้วกันคนดูมา let's go ไม่รู้เกมมันจะเล่นยังไงลุยครับผม วายคูณสองมาแล้วนะฮะถ้านี้น่าจะเป็นพวก scatter นะจะห้าร้อยถ้าปิดปุ๊บก็จะเหลือซื้อประมาณห้าสิบบาท ลองซื้อดูมาตัวสามตัววะคนดูหรือว่าแค่สองวะเนี่ย เล่นไปเล่นมาก็เริ่มงงแล้วเลย <laughs> เดี๋ยวรอดูก่อนว่ามันได้หรือเปล่าหรือว่ามันต้องเปิดสามตัวมาคอมโบนี้จบแล้วสามสิบเก้าบาท ไม่ได้ ต้องสามตัวเหรอ ต้องเปิดสามตัว ซื้อได้โอเค รู้เรื่องคือเบื้องแตกกันไป ปิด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 ท่านผู้ชม เล่นเป็นหนักไปเลยแล้วกัน ก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะท่านผู้ชมลุยกันต่อยาวๆครับกับเบสิบบาทผมนะ วายมาสามตัวแล้วคอมโบวายมาต้องอย่างนั้นแหละสวยมันสวยห้าสิบพอได้ทุนคืนหน่อยอือหือหกสิบสตังค์ลุยกันต่อครับผมวู้หกสิบเย็ดแค่ได้เยอะอยู่รอบนี้วู้ยมีสามสิบหกนี่แบบนี้ถึงได้กำไรคนดูโอ้ยสิบเอ็ดบาทเองเหรอมีตัวจ่ายน้อยๆอ่ะ ลุยครับผมร้อยสิบบาท ยาวไป ชิลนี่ครับผมกำไรแล้วสามสิบเก้าบาท ทุนมาแค่ร้อยเดียว เบ็ดยี่สิบลองดู มีวายหนึ่งตัว ก็ยังได้คอมโบอยู่นะ อุ้ยแบบนี้สี่สิบหกนั่นแหละ มันต้องได้เพิ่มดีวะ อืมสามสิบอย่างนั้นแหละ พอได้อยู่ดู เออมาอีกสิบเอ็ดบาท เรื่อยๆชิวๆ ไปกันต่อครับผม มีวายมาอีก นั่นแหละ แต่ว่าตัวจ่ายน้อยไป โอ้โหสองบาท ไปกันต่อครับผมมีสักหมุนสองหมุนแล้วกัน หมุนสุดท้ายมา คอมโบวายนี้จบก็พอเลย อู้ยน่าจะได้ปลาหมึกนะปลาหมึกน่าจะจ่ายแพงอะ อู้แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบดีครับท่านผู้ชม สองร้อยฝา กำไรเน้นๆกันไป โอเคครับผมคนดูนะฮะวันนี้ก็ได้กำไรเน้นๆกันไปนะครับผมสี่ร้อยกว่าบาทนะครับผมสำหรับเกม ใหม่ พี จี นะฮะก็ ใครนะครับผมที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคนดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะจะได้มีกำลังใจ กำลังใจทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ